เสียงกลองผีดอยภูผาหม่น ดอยภูผาหม่น สถานที่ที่ใครหลายคนรู้จักกันดี ว่าเป็นรอยกั้นระหว่างชายแดนไทยลาว อยู่ในเขตบ้านร่มฟ้าผาหม่น ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ภูเขาลูกนี้สูงตระหง่าน ปกคลุมด้วยป่าทึบที่แทบไม่เคยมีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปลึกนัก ต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า เถาวัลย์พันเกี่ยวกันแน่นหนา เสียงสัตว์ป่ามักจะขาดหายไปในบางคืน ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่กดดันจนใจสั่น ชาวบ้านเล่าขานกันว่า บนดอยนี้มีตำนานเสียงกลองผีที่จะดังขึ้นยามหมอกหนาตอนเช้ามืด ใครได้ยินเสียงนั้นจะเหมือนมีเงามืดเดินตาม บางคนหายตัวไปในป่าโดยไม่พบศพ บางคนกลับลงมาได้ แต่จิตใจไม่ปกติอีกเลย ค่ำคืนหนึ่ง ขบวนเล็กๆของทหารพรานนำโดยผู้กองหนึ่ง ต้องออกลาดตระเวนผ่านเส้นทางนี้เพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเฝ้าระวังชายแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นการก้าวเข้าสู่แดนลี้ลับที่ชาวบ้านพากันหวาดกลัว ก่อนออกเดินทางผู้เฒ่าคนหนึ่งได้เอ่ยเตือนว่า หากได้ยินเสียงกลองดังขึ้นมา ห้ามหยุดเดิน และห้ามมองย้อนกลับไปเด็ดขาด ไม่งั้นจะไม่มีวันได้กลับลงจากดอยนี้อีก คำเตือนนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ไม่มีใครกล้าปริปากเถียง กองหนึ่งไม่ใช่ทหารพรานธรรมดา เขาขึ้นชื่อว่าเป็นคนกล้า มีความรู้ในคาถาอาคมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์เก่าแก่ รอบคอของเขามีพระเครื่องและตะกรุดที่ผ่านพิธีปลุกเสกมานับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่ออกภารกิจในพื้นที่อันตราย เขามักจะตั้งจิตสวดมนต์เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองตนและลูกน้องเสมอ ลูกน้องทุกคนเชื่อมั่นว่า หากมีผู้กองหนึ่งอยู่ด้วย ต่อให้เจอกับสิ่งที่ไม่ใช่คน ก็ยังพอมีทางรอด ในคืนนั้นหลังจากเดินทางเข้าสู่ชายป่า ทุกอย่างดูสงบเงียบเกินปกติ เสียงแมลงและนกกลางคืนค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงฝีเท้ากระทบใบไม้แห้ง กับเสียงลมพัดลอดต้นไม้ แต่ทันใดนั้น หมอกขาวหนาทึบก็เริ่มลอยขึ้นมาจากพื้นดินอย่างช้าๆ กลืนกินทางเดินที่พวกเขาใช้ และคล้ายกับกำลังบีบขบวนให้เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ผู้กองหนึ่งหยุดชั่วครู่ หันไปมองลูกน้องที่เริ่มมีแววตาหวาดระแวง เขายกมือจับตะกรุดที่คอและเอ่ยเสียงหนักแน่นว่า อย่ากลัวไป ข้าจะไม่ให้พวกเอ็งเป็นอะไร แต่จำไว้ ห้ามแยกจากขบวน และอย่าหันกลับไปมองข้างหลัง คำพูดนั้นเหมือนเป็นทั้งกำลังใจ และเป็นสัญญาณว่าสิ่งที่น่ากลัวกำลังรออยู่เบื้องหน้า และแล้วเสียงกลองดังสอดแทรกมากับสายลม หมอกหนายิ่งทึบขึ้น ราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ทหารพรานคนหนึ่งหันไปกระซิบกับเพื่อน น้ำเสียงสั่นเครือ นี่มันเหมือนคำที่ผู้เฒ่าเตือนจริง ๆ ว่าไหม ยามตีสี่ถึงตีห้าผีกลองมันจะออกมาเดิน คำพูดนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นไปอีก ทุกคนเริ่มนึกถึงเรื่องเล่าของชาวบ้านร่มฟ้าผาหม่น ที่ว่ากันว่าเสียงกลองนี้เป็นของวิญญาณนักรบโบราณ ที่ถูกสังเวยชีวิตในสงคราม และต้องวนเวียนเฝ้าผืนป่าอยู่ชั่วกาลนาน บางคนเล่าว่าเคยมีพรานป่ากลุ่มหนึ่งไม่เชื่อคำเตือน พอได้ยินเสียงกลองก็หยุดฟังด้วยความสงสัย ผลสุดท้ายหายไปทั้งกลุ่ม เหลือเพียงอาวุธปืนเก่าๆและคราบเลือดแห้งกรังตามก้อนหินเท่านั้น เสียงกลองแผ่วเบาลง แต่กลับเหมือนดังอยู่ข้างหู บางครั้งเหมือนดังมาจากทิศตะวันออก บางครั้งก็เหมือนดังมาจากหลังคอหอยของทุกคนเอง ผู้กองหนึ่งจับตะกรุดแน่น เขารู้ดีว่าถ้าใจใครเริ่มแตกกระเจิง วิญญาณพวกนั้นจะเข้ามาใกล้ทันที เขากำชับเสียงเข้ม อย่าหยุด อย่าฟังเสียงมัน พวกมันกำลังหลอกเรา อย่าลืมสิ่งที่ผู้เฒ่าเตือน ถ้าใครหันกลับไป จะไม่มีวันกลับลงจากดอยนี้ คำพูดนั้นดังก้องในหมอก ทหารพรานทุกคนสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และแล้ว ข้างทางเริ่มมีเงาดำเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับร่างคนเดินตามขบวน แต่ทุกคนก็ทำได้เพียงเมินตาเดินไปข้างหน้าเหมือนคนไร้สติ เพราะถ้าหันกลับไป นั่นอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นโลกมนุษย์
ตีห้าท้องฟ้ายังไม่สว่างเต็มที่ หมอกหนาทึบยิ่งกว่าผืนผ้าขาวที่คลุมทั่วทั้งหุบเขา ขบวนทหารพรานเดินต่อไปด้วยหัวใจเต้นรัว ทุกก้าวคือความหวาดกลัวที่กดทับ เสียงกลองดังใกล้เข้ามาจนรู้สึกได้ว่า พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย เหมือนใครบางคนกำลังกระแทกกลองขนาดมหึมาจากเบื้องลึกของป่า ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นแทรกไปกับเสียงกลอง เสียงเหมือนหญิงสาว ร่างไร้หน้าร้องด้วยความเจ็บปวดปนโกรธแค้น เสียงนั้นลอดเข้ามาในโสตประสาทของทุกคน ทำให้หลายคนต้องยกมืออุดหู แต่ไม่ว่าปิดเท่าไหร่ เสียงก็ยังดังอยู่ภายในหัว ราวกับเป็นเสียงที่ก้องออกมาจากจิตวิญญาณตนเอง ข้างทาง ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงามืดเริ่มก่อตัว ร่างสูงใหญ่ดำทะมึนเดินช้าๆตามขบวนมา มันไม่มีตาไม่มีปาก มีเพียงช่องว่างดำทะมึนตรงใบหน้า ทุกก้าวของมันทำให้ใบไม้ร่วงหล่นเองโดยไม่มีลม จากนั้น นกขนาดใหญ่สีดำคล้ายอีกา แต่ดวงตาเรืองแสงแดงก่ำก็โผล่จากกิ่งไม้ ส่งเสียงกรีดแหลมดังสะท้านใจ ก่อนจะบินวนเหนือศีรษะขบวนทหารพราน ปีกของมันใหญ่จนบดบังแสงแรกของรุ่งอรุณที่กำลังจะมา ทหารพรานหลายคนตัวสั่น บางคนเผลอเอ่ยเสียงแผ่วว่า พระเจ้า นี่มันตัวอะไร แต่ผู้กองหนึ่งตะโกนกำชับทันที อย่ามอง อย่าเรียกชื่อมัน มันไม่ใช่ของที่มนุษย์ควรเอ่ยถึง เขายกมือจับตะกรุดที่คอ สวดคาถาด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ คำสวดนั้นทำให้เงาดำรอบตัวชะงักไปเล็กน้อย แต่เสียงกลองกลับดังรัวถี่ขึ้น เสียงนั้นกระแทกหัวใจของทุกคนเหมือนค้อนทุบ จนร่างกายสั่นสะท้าน หมอกหนาแตกกระจายเป็นสายๆ เผยให้เห็นเงาร่างอื่นๆ ยืนเรียงรายตามเส้นทาง บางร่างไม่มีหัว บางร่างไม่มีแขนขา บางร่างเต็มไปด้วยบาดแผลสด ราวกับเพิ่งถูกสังหารในสงคราม พวกมันกำลังมองขบวนด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้
เสียงกลองดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่กลองกระแทกลงกับความเงียบ พื้นดินเหมือนจะสั่นสะเทือนจนใบไม้ไหวกราว หมอกหนาแยกออก เผยให้เห็นร่างเงาดำสูงใหญ่หลายร่าง ค่อยๆเดินออกมาจากความมืด ร่างเหล่านั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงความว่างเปล่าดำทะมึน แต่เต็มไปด้วยพลังอาฆาตรุนแรง ราวกับจะกลืนกินทุกลมหายใจของคนเป็น และแล้วเสียงเหล็กกระทบกันก็ดังขึ้นแทรกเสียงกลอง เสียงเหมือนอาวุธโบราณที่ถูกลากไปตามพื้นดิน ก่อนที่เงาดำบางร่างจะเผยรูปร่างชัดเจนขึ้น มันคือวิญญาณนักรบโบราณ บางคนสวมเกราะเก่าขาดวิ่น เลือดเปรอะเปื้อนทั่วตัว ดวงตาเป็นโพรงว่างเปล่า แต่กลับจ้องตรงมาที่ขบวน หนึ่งในทหารพรานเผลอหันไปสบตาเข้าเต็มๆ เพียงพริบตาเดียว ชายคนนั้นกรีดร้องสุดเสียง ร่างของเขากระตุกแรงเหมือนถูกบางสิ่งบีบคอ แล้วร่างก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นโดยไม่มีใครจับต้องได้ เลือดเริ่มไหลจากดวงตาและปากของเขา ก่อนที่ร่างจะถูกเหวี่ยงกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ จนกะโหลกแตกดังสนั่น เสียงกลองหยุดกระทันหัน แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบแห้งน่าสยดสยองที่ก้องสะท้อนรอบหุบเขา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเหมือนเสียงวิญญาณนับร้อยร้องประสานกันอย่างโหยหวน ผู้กองหนึ่งยกมีดหมอขึ้นเหนือศีรษะ มืออีกข้างจับตะกรุดแน่น เขาตะโกนคำสวัสดิ์ที่ดังจนหมอกสั่นสะเทือน ข้าผู้กองหนึ่ง ข้าขออัญเชิญคุณครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองเหล่าลูกน้องข้า อย่าได้ให้ภูตผีเหล่านี้กลืนกินวิญญาณไป ทันใดนั้น แสงจากปลายมีดหมอแวบวาบขึ้นมาท่ามกลางหมอก มันส่องกระทบเงาดำจนเกิดเสียงแผดร้องโหยหวน ราวกับถูกไฟเผา แต่เหล่าวิญญาณนักรบกลับไม่ถอย พวกมันจำนวนมากกว่าที่เห็นในตอนแรกหลายเท่า ทุกเงาร่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ช้าๆ จนระยะห่างเหลือเพียงไม่กี่ก้าว ในบรรยากาศที่ความกลัวเกาะกินหัวใจทุกคน ไม่มีใครรู้เลยว่า พวกเขาจะรอดจากเงามรณะนี้ได้หรือไม่
เสียงกลองผีเงียบลงชั่วขณะ แต่กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงวิญญาณนับร้อยที่โหยหวนระงมรอบตัว เหมือนเสียงคร่ำครวญจากนรกที่ลอยขึ้นมากัดกินหัวใจคนเป็น เงาดำร่างสูงใหญ่ คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แสงจากมีดหมอในมือผู้กองหนึ่งเพียงแวบวาบไม่อาจหยุดยั้งพวกมันได้ทั้งหมด ลูกน้องหลายคนเริ่มสติแตก ร่างกายสั่นเทา บางคนถึงกับจะวิ่งหนี แต่ผู้กองหนึ่งคำรามเสียงดัง หยุด อย่าแยกตัวออกจากขบวนเด็ดขาด ใครหนีคือมอบวิญญาณให้พวกมันเอง เขาทรุดตัวลงกลางวง หยิบผ้ายันสีแดงที่พกติดตัวออกมา ปักลงบนพื้นดินแข็งๆที่ปกคลุมด้วยใบไม้ชื้น แล้วโรยผงพุทธคุณจนเกิดเป็นวงกลมศักดิ์สิทธิ์ เสียงสวดคาถาดังก้องขึ้น นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ คุ้มครองลูกข้าให้รอดพ้นจากเงามัจจุราช ทันใดนั้น ลมป่าก็พัดกระโชกแรงจนหมอกหมุนวนเป็นเกลียว แสงวาบสว่างจากยันที่ปักไว้กลางวงเหล่าทหารพรานรีบเข้าไปยืนในวงแสงนั้น ขณะที่เงาดำมากมายนับสิบตน พุ่งเข้าใส่ทันที เสียงเหมือนโลหะกระแทกกับบางสิ่งดังขึ้น เมื่อวิญญาณนักรบโบราณพยายามฝ่าด่านเข้ามา แต่กลับถูกแรงศักดิ์สิทธิ์ผลักกระเด็นออกไป ทว่าพวกมันไม่ยอมถอย กลับกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราด จนเสียงสะท้อนก้องทั้งหุบเขา
จากเงามืดเบื้องหน้าปรากฏร่างวิญญาณหนึ่งที่แตกต่างจากพวกอื่น มันสวมชุดนักรบลาวโบราณเต็มยศ เกราะแตกขาด แต่ยังมีร่องรอยเลือดสดไหลไม่หยุด มือมันถือกลองโบราณสีดำที่ขึงด้วยหนังคน มันคือผีกลองตัวจริง ผู้เป็นเจ้าของเสียงสยองที่ทำให้ผู้คนหายสาบสูญไปนับไม่ถ้วน กลองถูกตีดังสนั่น แรงสะเทือนทำให้วงยันที่ผู้กองหนึ่งสร้างไว้ เริ่มสั่นคลอน แสงศักดิ์สิทธิ์กระพริบวูบวาบราวกับจะดับลงทุกเมื่อ ผู้กองหนึ่งกัดฟันแน่น เหงื่อไหลท่วมใบหน้า เขาตะโกนสุดเสียง ลูกผู้ชายทหารพราน วันนี้ถ้าเราจะตายก็ต้องตายด้วยศักดิ์ศรี ข้าจะใช้คาถาไล่วิญญาณบัดนี้แหละ เขาแทงมีดหมอปักลงบนยัน แสงสว่างพุ่งออกมาแผ่ไปทั่วบริเวณ เงาดำหลายร่างกรีดร้องจนหายวับไปกับหมอก แต่ผีกลองยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีเลือดของมันจ้องมองขบวนราวกับจะกลืนกินทุกวิญญาณ เสียงกลองดำดังสนั่น จังหวะนั้นเหมือนหัวใจของทุกคนถูกบีบอัดจนแทบระเบิด แสงจากยันที่ผู้กองหนึ่งสร้างไว้เริ่มสั่นคลอน วงคุ้มครองกำลังแตก ทันใดนั้นหมอกหนาแตกกระจายออก เผยให้เห็นร่างผีกลองสูงใหญ่เกินมนุษย์ ใบหน้าของมันครึ่งหนึ่งเป็นกะโหลก อีกครึ่งยังมีเศษเนื้อเน่าและห้อยต่องแต่ง แขนข้างหนึ่งถือกลองดำที่เหมือนทำจากผิวหนังมนุษย์ ขณะที่อีกมือกุมค้อนกระบองที่เลือดไหลไม่หยุด ดวงตาของมันแดงฉานลุกวาบด้วยไฟแห่งความอาฆาต เสียงหัวเราะแหบพร่าดังก้อง ไม่มีใครจะหนีพ้นจากเสียงกลองแห่งความตาย ทันใดนั้น ผืนดินก็สั่นสะเทือน ร่างเงาทหารนักรบนับสิบที่ถูกฆ่าในอดีตทยอยโผล่ขึ้นมาล้อมรอบขบวนอีกครั้ง พวกมันลากอาวุธเก่าๆ เลือดหยดไหลตามพื้นเหมือนเพิ่งสังหารใครมาไม่นาน ลูกน้องทหารพรานเริ่มเสียขวัญ บางคนเข่าอ่อนจนแทบล้ม แต่ผู้กองหนึ่งตะโกนก้อง ตั้งสติ อย่าให้ความกลัวมันกลืนกินเรา เขาชักมีดหมอขึ้นเหนือหัวอีกครั้ง สวดมนต์คาถาหนักแน่น แสงวาบจากมีดหมอพุ่งเป็นเส้นสายตัดผ่านหมอก เผาเงาดำบังร่างจนแตกสลายกลายเป็นควัน แต่ผีกลองกลับหัวเราะเสียงก้อง พร้อมตีกลองแรงขึ้น เสียงนั้นทำให้ทหารพรานคนหนึ่งชักกระตุกล้มลง ดิ้นทุรนทุรายเหมือนถูกวิญญาณสิง ร่างเขากรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงแหบแห้งเหมือนวิญญาณโบราณที่ถูกสาป ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท ก่อนที่ร่างจะผงาดขึ้นพร้อมคว้าปืนเล็งใส่เพื่อนร่วมขบวน ผู้กองหนึ่งไม่รอช้า เขาพุ่งเข้าไปปัดปืนออก ใช้คาถาเป่าลมใส่หน้าชายผู้นั้น เสียงผีในร่างกรีดร้องโหยหวน ก่อนควันดำทะมึนพุ่งออกจากปากและดวงตา ร่างนั้นทรุดลงสลบคาที่ แต่เสียงกลองก็ยิ่งดังถี่จนหูแทบแตก หมอกสั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอน ท้องฟ้ายามเช้าที่ควรเริ่มสว่าง กลับกลายเป็นมืดดำราวกับรัตติกาล รอบๆมีเสียงสัตว์ประหลาดคล้ายหมาป่าผสมคน กรีดร้องก้องไปทั่วหุบเขา ผู้กองหนึ่งยกยันขึ้นเหนือหัว เสียงสวดคาถาดังก้องจนหมอกสั่นสะท้าน ขออัญเชิญพระคุณแห่งครูบาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงสยบปีศาจกลองนี้ แสงจากยันพุ่งขึ้นฟ้าแหวกความมืดออกเป็นเส้นตรง เสียงผีกลองกรีดร้องครั้งแรก ร่างมันสะบัดอย่างบ้าคลั่ง แต่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งกระแทกกลองแรงจนพื้นสั่นสะเทือน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกลอง เสียงผีร้อง และเสียงหัวใจของมนุษย์ที่เต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ นี่คือการปะทะที่ไม่มีใครรู้ว่า ใครจะเป็นฝ่ายรอด
ท่ามกลางความสั่นสะเทือนของกลองดำ ผู้กลองหนึ่งพยายามตั้งสติ เขารู้ว่าต้องหาทางหยุดเสียงกลอง ไม่เช่นนั้นทุกคนจะถูกกลืนหายไปในหมอกแห่งความตาย ขณะที่เสียงสวดของเขายังคงดังไม่ขาดสาย เงาวิญญาณนักรบที่รายล้อมพลันหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ และแล้วเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นมาจากภายในหมอก เป็นเสียงแก่ชรา หนักแน่นปนเศร้าโศก ที่นี่คือสุสานวิญญาณแห่งนักรบ เลือดของบรรพชนยังคงชุ่มผืนป่า และเสียงกลองนี้คือพันธนาการที่ผูกวิญญาณเราไว้กับความอาฆาตชั่วนิรันดร์หมอกบางส่วนแตกออก เผยให้เห็นภาพลวงตา สนามรบโบราณที่เต็มไปด้วยศพนักรบทั้งไทยและลาวนอนเกลื่อนพื้น เลือดนองเป็นทะเลสีแดง กลางสมรภูมิ มีนักรบผู้หนึ่งถูกฟันจนร่างขาดครึ่ง แต่ก่อนสิ้นใจเขาได้ตีกลองครั้งสุดท้ายเพื่อส่งสัญญาณให้กองทัพสู้ต่อ
เสียงกลองนั้นแปรเปลี่ยนเป็นคำสาปที่ผูกวิญญาณเขาไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิด ชาวบ้านรุ่นต่อมาพยายามทำพิธีปลดปล่อย แต่ไม่มีใครสำเร็จ กลับกลายเป็นว่าวิญญาณนักรบเหล่านี้ถูกกักขังอยู่ภายใต้เสียงกลอง จนแปรเปลี่ยนเป็นผีกลองภูผาหม่น ผู้ที่ไม่ยอมให้ใครล่วนล้ำเส้นทางนี้ ผู้เฒ่าที่เคยเล่าไว้ว่า เสียงกลองไม่ใช่แค่เสียงเรียกผี แต่มันคือเสียงเรียกให้คนเป็นกลายเป็นผีเหมือนกัน ทุกครั้งที่กลองดัง คือการสังเวยวิญญาณใหม่เพิ่มให้กองทัพผี และทุกศพที่ตายบนภูเขานี้จะกลายเป็นนักรบวิญญาณในกองทัพของผีกลอง ทันใดนั้น ภาพลวงตาหายวับไป เหลือเพียงเงาร่างผีกลองที่ยืนตระหง่าน มันหัวเราะเสียงก้อง ดวงตาสีเลือดจ้องผู้กองหนึ่งราวกับท้าทาย ผู้กองหนึ่งกำตะกรุดนั่น ใจเต้นแรง เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอด แต่คือการต่อสู้กับตำนานที่มีมานับร้อยปี
เสียงกลองดำยังคงกระแทกหัวใจทุกคน แต่แล้วเส้นขอบฟ้าก็เริ่มมีแสงแรกของรุ่งอรุณเล็ดลอดผ่านหมอกหนา แม้เพียงริบหรี่ แต่กลับทำให้เงาวิญญาณบางส่วนที่รายล้อมขบวนสะดุ้งถอย เหมือนถูกแสงเผา ผู้กองหนึ่งฉวยโอกาสนั้น เขาปักมีดหมอไว้กลางยัน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ และสวดคาถาสุดท้ายด้วยพลังทั้งหมดที่มี ด้วยเดชแห่งพระพุทธคุณ เทพยดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงปลดปล่อยดอยภูผาหม่นจากคำสาปเสียงกลองนี้ ทันใดนั้น แสงสว่างจากมีดหมอพุ่งขึ้นฟ้า แหวกหมอกออกเป็นเส้นตรง เสียงระเบิดของพลังศักดิ์สิทธิ์ดังสะท้านทั้งหุบเขา ผีกลองกรีดร้องด้วยเสียงแผดดังกังวาน ร่างสูงใหญ่ของมันเริ่มบิดเบี้ยว เลือดสีดำทะลักออกมาจากปากและตา มือที่ถือกลองก็ค่อยๆแตกสลายเป็นฝุ่นควัน เสียงกลองดังครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงัน วิญญาณนักรบโบราณรอบข้างกรีดร้องระงม ก่อนร่างพวกมันจะแตกออกเป็นเส้นแสงกระจายหายไปในอากาศ ราวกับได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการอันยาวนาน หมอกที่ปกคลุมหุบเขาเริ่มจางลง เสียงนกป่าเริ่มขับขานอีกครั้ง แสงอาทิตย์แรกของเช้าวันใหม่สาดลงมาบนใบหน้าที่เหนื่อยล้าของทุกคน ทหารพรานหลายคนทรุดลงกับพื้น บางคนร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย พวกเขารู้ตัวดีว่า เพียงเสี้ยววินาทีที่ผ่านมา ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ผู้กองหนึ่งยังคงนั่งสงบนิ่ง มือจับมีดหมอที่เต็มไปด้วยรอยเลือดและขี้เถ้าดำ เขาพึมพำเบาๆ ราวกับกล่าวกับดวงวิญญาณนักรบที่จากไป ขอให้พวกท่านหลับไหลอย่างสงบ ข้าจะไม่ลืมตำนานเสียงกลองแห่งภูผาหม่นนี้ตราบชีวิต
เมื่อแสงตะวันโอบกอดดอยภูผาหม่น ทุกสิ่งลี้ลับก็พลันเลือนหายไป เหลือเพียงเรื่องเล่าที่สืบต่อจากปากสู่ปาก ตำนานเสียงกลองผี ที่ก้องสะท้อนตลอดกาล